สาธุสุขธรรมะสวัสดีทุกท่านนะวันนี้นะก็เป็นวัน ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะก็ตรงกับวันขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือนหก เป็นวันโกนนะเป็นวันโกน ดังนั้นในส่วนนี้ก็นะ เมื่อคืนนะฝนตกมา ตลอดตั้งแต่เวลาตีสามจนถึง เจ็ดโมงเช้านะก็นำมาซึ่งความชุ่มฉ่ำ ชุ่มเย็นนะชุ่มฉ่ำชุ่มเย็นสู่พื้นโลกทำให้ชาวไร่ชาวนานั้นก็เริ่มที่จะออก ทุ่งออกนาเพื่อที่จะได้เตรียมการ ไถหว่านข้าวนะไถหว่านข้าว และวันนี้ก็ทางวัดเสลานาก๊อกนะก็เตรียมงาน ก่อเจดีย์ทรายเนื่องในวันวิสาขบูชาอันเป็นวัน ประสูติ ตรัสรู้และปรินิพพาน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะก็วันนี้ก็คณะครูนักเรียนโรงเรียนบ้านนาก๊อกมาเวียนเทียนมาทำบุญ เนื่องในวันวิสาขบูชานะบรรยากาศ เป็นเช่นไรนะก็จะพาทุกท่านดูชมบรรยากาศ นะการทำบุญ ของคณะครูและนักเรียนไว้ณโอกาสนี้ ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง YouTube วัดเสลานาก๊อกด้วยนะก็จะเป็นการขอบคุณและขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะทุกท่านทุกคนคณะครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านนาก๊อกร่วม เวียนเทียนวัน วิสาขบูชานะทุกท่าน นี่ก็
ยะทิทางจัตตาริปุริ
<laughs> อ่านักเรียนกำลังเวียนเทียน ตรง อ้าวปักเทียนอ๋อนักเรียน <laughs> อ๋อนักเรียนปักธูปเทียนอะไรเป็นพุทธบูชา <laughs> นาวา <laughs> สาธุ อ่าฮะ อ่าสาธุสาธุนี่คณะครูนักเรียนโรงเรียนบ้านนาก๊อก นะก็มาเวียนเทียนเนื่องในสัปดาห์ส่งเสริมวันวิสาขบูชา อะไร <laughs> เติมเติม <laughs> อ่าขึ้นไปกราบพระข้างบน เออปลาปลาพาเพื่อนไป อ่าเข้าไปในโบสถ์ <laughs> อ่าเลยขึ้น ไอ้ขึ้นก่อน <laughs> ไอ้ท่าน
ปานไปดิขึ้นไป
กับท่านเนาะ
ขึ้นไป
อ่าขึ้นไปเลย ขึ้นข้างบน
ต้องขึ้นไปข้างบน
<laughs> อ่าขึ้นข้างบน
ดู
โอ้ เออตันยงเดี๋ยว มีนะ ปักได้ไหม ไม่ได้กับกัปตัน